ตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นเองเลยมันก็เลยยิ่งกว่าตื่นไปเลยทีนี้
无关系本身无关，会开
แทนที่มันจะอยู่แค่ตื่น มันก็เลยจะมันยิ่งกว่าตื่นไปเลยตื่นก็ไม่เกี่ยวกับตื่นเองเลยพอไม่เกี่ยวเท่านั้นมันก็ปลดล็อกเลย นั้นเองเลยของผู้โปรดทั้งหลายเนี่ยมันคือความไม่มีขอบเขตเรียบร้อยไป
所以度化众生者的这个境界，
เจิดจ้าพร้อมกันไปเลย
就是共同一起的闪亮透亮出去。
ช่วงนี้ภาคทิพย์เยอะ
这段时间的话，灵修是很多。
ในสัจธรรมนั้น เดินเปิดกันมา ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวเองเลย
无关就不是
มันจะได้
在本身。
ไม่มาอยู่แค่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเอง
它就是发动的形成无边的
ทุกอย่างมันปลดล็อกทั้งนั้นแหละที่พูดให้ฟังมันล้วนแต่ปลดล็อกให้ปลดล็อกให้
所有的事物都会打开枷锁，你所听到的都是打开那个枷锁。
มันคอยจะแค่นี้แค่นั้นแค่ไหนแค่อะไรกันอยู่นะเรียกว่าล็อกอยู่
你现在你好像
ก็แค่ปลดล็อกให้ปลดล็อกให้
这个锁定的，现在就是帮助着打开那些
พอมันปลดล็อกมันก็ไม่มีขอบเขตไปกันเอง
锁住的把那些都打开，枷锁都打开，那么它会自发的
มันก็หมด พอมันเลิกแค่นี้เลิกแค่นั้นมันก็ไม่มีขอบเขตไปเอง
当一个人去限定一个，那就是变得
แต่ถ้ามันแค่อะไรอยู่มันก็มีขอบเขตอยู่แค่นั้น
那么也会自发的无边无际。如果你
ทีนี้ก็ไม่เกี่ยวไปเรื่อยๆ
限在哪里，那么它就是有框架，
อย่างตื่นก็ไม่เกี่ยวก็ตื่นเองเลยไม่ก็ไม่เกี่ยวก็ไม่เองเลยอย่างนี้มันจะไม่อยู่แค่ตื่นไม่อยู่แค่ไม่
那你也跟无关，不也跟不无关。这样的话，它就不会只是限定梦
ปลดล็อกให้อย่างนี้เลย
和泡，还有这个不，就是这样子的跳脱枷锁，那么它就
มันก็จะกลายเป็นไม่มีขอบเขต จากตื่นไปอีก
动的，就是从这个起源无边无际的出来。
พอไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองก็เรียบร้อยเลยมันจะไม่อยู่แค่ดับ
当不也无关于不的本身，这样的话，它就不会只是熄灭，
มันจะไม่แค่ดับ
它就不是光熄灭，
แต่มันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตในการโปรดไปเลยทีนี้
但它会形成无边无际的度化，
มันจะไม่อยู่แค่ดับเฉพาะ
它就不会只是有针对个人性的这种。
พอไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เองเลยก็เรียบร้อยแหละมันก็กลายเป็นอนุภาพที่
当不也无关于不本身，这样它就会形成无边无际的一种无限无际的
เริ่มแผ่ออกเลยทีนี้ เริ่มล้างออกไปเลยในวัฏฏะเลย
能量倾袭到整个轮回世间的
ดับล้างไปดับล้างไป
心念倾
ไปล้างไปไปแบบล้างไปดับล้างไป
就出去出去的那种
ไม่ใช่แค่ดับ
心念倾袭的形式，而不是光只是性于灭中，
ไม่ใช่แค่ไม่
不是光只是性于不，
ไม่ใช่แค่ดับไม่ใช่แค่ดับ
不是光只是自性的那种不里面。
เองเลยที่ไม่ใช่อะไรในเองเลยมัน
自性吧，就是那种不是什么在自性中，
ก็เลยกลายเป็นความเจิดจ้าไปเองไร้ร่องรอยไปเองไม่มีขอบเขตไปเอง
那它就会变成自发的，就是无痕迹的、无边无际的，
จะไม่อยู่แค่ดับเฉพาะหยุดเฉพาะ
闪耀透光耀出去，它就不是固定性那些性啊，各自的这种心念的，不是那样的，所有一切都是度化。
ไม่ ทุกอย่างคือการโปรด ก็เหมือนกันว่างก็ไม่ได้แค่ว่างว่างก็ไม่เกี่ยวกับว่างไปเลยก็เรียบร้อยกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเลย
一样的空不是光只是认为空，空或无关空，这样的话它就会形成无边
จะไม่อยู่แค่ทิฏฐิว่าว่างไม่ว่าง
它就不是光只是在知见里面认为是空还是不空。
เพราะว่างจริงๆมันก็ไม่มีขอบเขตอยู่แล้ว
因为真正的空，它本来就是无边无际的，
แต่ที่พูดเนี่ยพูดล้างทิฏฐิ
但说出来是为了清除那些知见，拿知见去对待空的东西，
การเอาทิฏฐิไปใช้กับว่าง คิดว่าว่างรู้สึกว่าว่างเห็นว่าว่างอะไรอย่างเงี้ย
认为空，觉得空，
มันเป็นทิฏฐิหมด
见空，这些都是知见，
ดังนั้นก็ต้องล้างทิฏฐิไปเลย
所以就得清除那些知见，
ว่างก็ไม่เกี่ยวก็ว่างเองเลยก็เรียบร้อย
空也跟空本身无关。
พอมันไม่เกี่ยวแล้วจะให้เกี่ยวกับอะไร
当无关，那你要关什么？
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองอีกล้างไม่เกี่ยวไปอีก
就连无关它自身都无关，把这个无关自身也清除了。
จะจับอะไรมาเอาอะไรมาจับก็ล้างมันไปอีก
你要抓什么起来？你要什么来抓？去清除那个你要抓的。
เรียกว่าไม่เอาบัญญัติไปหลง
那叫做不拿文字去迷路，
ไม่เอาบัญญัติไปวนเวียนซะเอง
不拿文字本身去作为循环。
พอบอกว่าเองเลยก็คือมันไม่ใช่อะไรในอะไรมันเหมือนกันไปเลย
一旦说自性，那么就是一样一样的，
มันไม่ใช่อะไรกับอะไรมันเหมือนกันไปเลย
不是在什么，就是一样一样，
พอบอกว่าเองเลยเท่านั้นก็เรียบร้อยเลยมันไม่ใช่อะไรกับอะไรมันเหมือนกันไปเลย
不是什么在什么。一说自性那就完了，就一样的，不是什么在什么里。
ไม่เกี่ยวกับตื่นไม่ตื่นมันเหมือนกันไปเลย
一样的跟醒不醒无关，一样的跟不或不不无关，
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่มันเหมือนกันไปเลย ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวมันเหมือนกันไปเลยพอบอกว่าเองเลยนี่ก็เรียบร้อยเลย
一样的不是什么在不或不不。一说到自性呢，就完了。
ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวมันเหมือนกันไปเลย
就一样的，不是什么在关或不关，
ไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวเองเลย
是什么在关和不关自发的。
บอกว่าเองเลยก็เรียบร้อยเลยไม่ติดไม่หลุดเองเลย
一旦说自性就完了，自发的不
ไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดเองเลย
发，自发的不是有意的去抓或者是去放开。
ถ้ามันไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดมันก็เรียบร้อยแล้วมันไม่มีขอบเขตไปเอง
当不是有意的和抓，那么就OK 了，就自发的已经无了。
ถ้ามันอยู่แค่ติดแค่หลุดมันก็ยังมีขอบเขต
如果只是在抓取中或者是放开中，那么还是有没有放下的。
ว่างที่ไม่เกี่ยวก็ว่างเอง
无关的空的空，
ว่างที่ไม่ใช่ว่างเอง
不是空的空，
ว่างที่ไม่ใช่ว่าง
空的那种不为空，空的那种跟空是真无关的。
ว่างที่ไม่เกี่ยวก็ว่างเอง ไม่ที่ไม่ใช่ไม่
不的那种不是不，
ไม่ที่ไม่เกี่ยวก็ไม่เอง
不的那种跟不是真无关的。
เนี่ยสรุปไปอย่างนี้นะสรุปล้างไปสังสวัสดิ์ล้างไปเรื่อยๆไม่ใช่เป็นการสรุปเพื่อเอาสรุปแต่เป็นการสรุปล้างวัฏฏะ
就如此这般的你的心不断不断的不是总结是为了总结要总结，但是总结是去度化的，不断不断的。
สรุปโปรด ไปเรื่อยๆ
เสร็จแล้ว การรับ
เห็นไหมครับ นิพพานก็ไม่เกี่ยวกับนิพพานเองเลยเรียบร้อยเลยหมดอนาคตเลย
ครับ
แหมคิดว่าจะไปนิพพานดีๆนะ
未来，
กำลังปรารถนานิพพานกันดีๆนะ
他还要去那个
ครับ
กำลังพยายามเพื่อนิพพานกันดีๆนิพพานก็ไม่เกี่ยวกับนิพพานเองเลยเรียบร้อยเลยหมดอนาคตเลย
未来，正在好好的为了涅槃在努力的无关
ไม่เหลืออะไรเลยครับ
ใช่
什么都不剩下，
เกลี้ยงเลยครับ
หมดตัณหาในอนาคต
未来的欲望，
ตัณหาที่จะไปสู่อนาคตเนี่ยหยุดทันที
那些欲望要通向未来的这个欲望
จะตรงต่อนิพพานอยู่แล้วทันที
跟欲望，它当时就是根本灭了，
ตัณหาปัจจุบัน
就是当下的欲望。
จบเลยตัณหาอนาคตหมดสภาพเลย
未来的欲望，它直接就完，
หมดอนาคตหมดปัจจุบันเลย
结束当下，
นิพพานก็ไม่เกี่ยวกับนิพพานเองเลยเรียบร้อยเลยหมดอนาคตหมดปัจจุบันเลย
结束未来，涅槃跟涅槃完了当下，完了未来。
ไม่ใช่ว่าอดีตไม่เอาอนาคตไม่เอาเอาปัจจุบัน
不是说不要过去，不要未来，然后活在当下，要当下，
เอาเต็มๆนะมึง
你是满满的要吗？
เอากันเต็มๆนะมึง
你在满满的要吗？
ไม่มีตัณหาอดีตไม่มีตัณหาในอนาคตแต่ดันมีตัณหาในปัจจุบัน
没有过去的欲望，没有未来的欲望，但是有当下，要当下，那就是当下的欲望啊。
ก็มันเอาปัจจุบันก็เป็นตัณหาในปัจจุบันเลยใช่ไหม เอาปัจจุบันมันก็เป็นอุปทานในปัจจุบันเด้เอาปัจจุบันมันก็เป็นโมหะในปัจจุบันเด้
你要当下的就是呢，就是无故的当下的欲望吧，
สรุปแล้วก็เต็ม สมุทัยเต็ม
满满的苦心嘛。
อันนี้หมดเลย
那现在就结束了，过去、现在、未来。
อนาคตปัจจุบัน คนกลัวหมดอนาคตนะ แต่หารู้ไหมว่าแม้แต่ปัจจุบันก็ต้องหมด
人很害怕这个没有未来未来。
อย่าว่าแต่อนาคต ไม่ใช่อะไรในปัจจุบันไม่ใช่อะไรในอนาคตนี่มันไม่ใช่อะไรในอะไร
活在现在，它不是怎么在什么什么事，
ฉะนั้นมันจึงจะไม่หลงทั้งอนาคตไม่หลงทั้งปัจจุบัน
这样的话，他自发的不会迷雾于当下，也不会迷雾于未来。
นิพพานก็ไม่เกี่ยวกับนิพพานเองเลย
涅槃也跟涅槃自身无关，
แล้วมันจะไม่โดนตัณหาหลอกเอา
啊，就不会被欲望所骗。
นิพพานเองก็ไม่ใช่นิพพานเหมือนกันมันเป็นเพียงแค่ภาษาสมมุติ
涅槃不是一样的，是涅槃，它只是比喻出来的一个，
เรียกว่าสมมุติบัญญัติ
只是比喻出来的文字。
เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง
就连无关本身也无关，不要执着
อย่ามัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไร
就很认真的要去关联什么，因为那种就是在纠结，
เพราะนั่นมันคือการเกี่ยว พยายามที่จะไม่เกี่ยวกับอะไรนั่นแหละมันก็คือการเกี่ยวแล้ว
在关联，努力的去无关联什么，你已经在关联着了，
เกี่ยวในความพยายามไม่เกี่ยวนั่นเอง
就关联那个努力的正在无关自身，
แต่นั้นจงล้างด
所以要好好的清
ีๆไม่เกี่ยวล้างไม่เกี่ยวเองนั่นคืออย่างไร
无关，要清无关本身那是什么？
ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง
就是连无关本身也无关，
ไม่เกี่ยวก็ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเองเลยนั่นแหละ
无关也不是什么在无关本身里，
ไม่เกี่ยวที่ล้างเนี่ยไม่เกี่ยวเอง
这就是清洗无关本身的无关。
ไม่เกี่ยวที่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเอง
无关的那种不是无关自身的，
ไม่เกี่ยวที่ไม่ใช่อะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเอง
无关的那种不是什么在无关本身里的，好好的
ดี หมดอนาคต
结束未来，
หมดปัจจุบัน
结束现在，
แล้วมันหมดในที่นี้คือหมดหลง
完，就是完结这个完结，
หมดหลงอนาคตหมดหลงปัจจุบัน
就是迷雾于当下，
นะ
迷雾于未来，
คำว่าหมดในที่นี้
完结
คือหมดหลง
就是结束，
หมดหลงอนาคตหมดหลงปัจจุบัน
结束迷雾于当下，
เลิกหลงพ้องทั้งปัจจุบันเลิกหลงทั้งอนาคตนะ
迷雾于未来，停止迷雾于当下，停止迷雾于未来。
ไปอนาคตได้ไงก็มันคดอ่ะ
你怎么去未来？
ขนาดตรงก็ยังไม่ใช่อะไรในตรงเลยไปคด
哪怕直都不是什么在。